โอ้
นี่ผมแต่งออกบ้างแล้วนะเนี่ยดูดิ
อ้าว เนี่ย
เยอะไหม
เออ นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้ยังพอรูดได้นะเนี่ย
เดี๋ยวครับแต่งครับเดี๋ยวผมจะเอาออกผมก็เลยรอรออาจารย์มา
นี่รูดได้ครับเนี่ย เนี่ย อย่างนี้ก็รูดได้เลย
ทีนี้ผมกลัวฝนนี่มันมันมาโดนฝนตั้งสามสี่วันติด
ฮะ ถ้าเอาขนาดนี้เราไม่กลัวแล้วฝนขนาดนี้อย่างนี้มันเป็ดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ก่อนหน้านั้นนะมันโดนเมื่อสามสี่วันที่แล้วมันโดนฝนมาสามสี่วันติดเราก็เลยไม่กล้าแต่งขาด
ฮะ เหรอ อ๋อ
ลูกที่มันที่แรกลูกก็สวยนะนี่มันมาบิดเลยอ่ะเพราะว่าเขามาโดนกระทบฝน
ไหนผมลองเอาไอ้นี่ออกอันหนึ่งเพราะว่าไม่เป็นไรถ้าออกก็ไม่เป็นไร มันจะได้เห็นชัด
ครับ
เนี่ย มันขึ้นทรงมาสวยนะ
ครับ
เนี่ยอย่างนี้มัน มะ
ดูดู
ไม่ร่วงมะเหนียว
อ้าวป๋าสวัสดีครับ สวัสดีเขาอาจารย์เขา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพันเขา ใช้ของแกอยู่ก็เลยก็มาขอถ่าย YouTube นิดนึง
<laughs> อ่า อันนี้ครับ ของของเขาเออมันขึ้นมาทั้งใบเลยเนี่ย
เนี่ยผมมาใช้ตัวนี้เขาก็เหนียวดีครับก็เลยพกหอม
ขั้วเหนียวจังเลยอ่ะ
ครับ
เหนียวครับ เป็นไงบ้างครับนาทีสวน
ครับก็พอได้เหมือนกัน แต่ผมอยู่นู่นทางหุง
<laughs> อ๋ออยู่คุ้งเหรอ
ครับอยู่ข้างๆหุง
อ๋ออันนี้ที่ตราดเนาะ
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องเอาเนี่ยเปลือง
อ่าใช่
เปล่าเลยเนี่ยเตรียมรูดได้แล้ว
ฉีกทิ้ง
อ่ากีบทิ้ง
แต่งแต่งออกเลยรอ
ไม่เพราะว่ามันมาโดนฝนเนี่ยมันเบี้ยวทีแรกอะ
อ่าเนี่ย
ผมก็เลยไม่กล้าแต่งกลัวเดี๋ยวฝนก็แท็กอีกก็เลยถ้าฝนไม่มีผมก็จะแต่งให้มันขาดไปแล้ว
แต่งให้ขาด
คือ
เนี่ยเริ่มได้แล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มแต่งเรื่อยๆ
คือก็จะเริ่มแต่งแล้วครับ
ใช่ตัวนี้ออกเลย
เดี๋ยวก็ต้องโยน ฮะ
เนี่ยจะ
เอาไว้เอาไว้ก็ดึง
ครับ
ไอ้ตัวหางงอเนี่ยเอาไปไว้กันหรอก
ได้ครับได้ครับพี่พี่พี่
อืม
ตัวนี้อาชีพบอกได้เลย
คีบได้
อ่าไหนด้วย
คือเราจะไว้กับตัวนี้คือตัวเลือก
นี่ฮะอาจารย์มาดูต้นต้นอื่นด้วยดิจะหาว่ามัน
อ่า
ไอ้รุ่นโตก็มีไหมล่ะเราก็น้องออกเลยกิ่งไหนเนาะ
ครับเนี่ย
เพราะรุ่นนู้นมันโตสุด
มันมีที่จังหวัด
มันจะ มันจะเสมอกันดีอ่ะ
ที่จังที่จังหวัดตาก
อ๋อ
รุ่นนี้
ครับ
แต่ของเขา มันมันมีดอกพร้อมกันนะ รุ่นนี้แหละมีดอกพร้อมกันเพราะเพราะผมไปที่นู่นแล้วมาที่นี่
อ๋อ
ที่นู่นเพิ่งเป็นหางแย้ แต่ที่นี่ขึ้นลูกแล้ว
ขึ้นแล้ว
ผมว่าอากาศหนาวอากาศหนาวอากาศหนาวมันไม่
อากาศไม่เหมือนกัน
บานช้า
ใช่
เหรอ
อืม
อ่า
เรื่องเรื่องจริงเลย
อืม
อ่าผมจะตามผลงานผมตลอดไง
ครับ
นี่แหละก็คือตัวนี้แหละมันมันอย่างนั้นแหละฮะ เออปีนี้ทุเรียนผมรับรองได้เลยราคา เห็นแค่ว่าไปทำสัญญาอะไรที่ไหนตัดเมษาเท่าไหร่นะ
โอ้โหตัวนี้สองร้อยกว่าหมอน
สองร้อยกว่าหมอนตัดเมษาทำสัญญาแล้วเหรอ
อ๋อใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วลูกอะสร้างเนื้อยังหรือเท่า
เท่ากระป๋องนมแล้วอ่ะ
เท่าไอ้นี่ เออกระป๋องนม
เอากระป๋องนมแล้วเหรอ
คือแค่เมษา
อ๋อทำสัญญา
แล้วก็เดี๋ยวรุ่นรุ่นนี้ยังยังหมอน
หมอนใช่ไหม ได้เขาได้คู่ก่อนรุ่นนั้นจะมาคู่กับกระดุม
กระดุมสามร้อย กระดุมสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบห้าแล้วอ่ะ
ใช่สามร้อยสามสามร้อยยี่สามร้อยสี่แถวบ้านผมนะ
อ่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย
กระดุมอะนะ
ครับ
ใช่
สามร้อยนะ
ครับ
ครับหนีน้ำแถวแถวอำเภอขลุงจังหวัดจันทร์จะดังกระดุมมากทั้งหมด
กระดุม
ออกเป็นดับหนึ่งเลยตอนนี้สามร้อยสี่สิบสามร้อยยี่สิบสาม
ใช่
ก็เนี่ยต้นไหนป่วยผมไม่ค่อยได้นั่นแล้วผมจะเอากระดุมลงหมดแหละ
ร้อยสามสิบ แล้วแต่พ่อค้า ของผมนี่ปีแล้วผู้
มีหน้า
ผมเอากระดุม
ว่ามาชิมสวนพี่ชายผมเฮียต้อย
กระดุมแซม
เสียต้อยอำเภอขลุงอ่ะดังทั้งหมดเลยผมเนี่ยตัวโผอยู่แถวนู้น
อันนี้เก่ง พี่โรดเขาเอง
พาเข้าแปลงร้อยล้าน
เดี๋ยววันหลังให้
เจ็ดสิบล้าน
ให้รู้จัก
รู้จักกันนะแปลงใหญ่ๆก็นะ
<laughs> เหรอ เหรอ
ผมไปขนนี่ปิกอัพเข้าวันเดียวสี่สิบคันนะเฉพาะทุกทุเรียนนะ
อยู่ อืม
แล้วเหียปูเนี่ย
กระดุม กระดุมมันได้เร็วเฮีย
เร็วครับมันหนีน้ำด้วย
อืม
อืมเดี๋ยวไม่ไม่กี่วันนี่ก็
เขาชอบปลูกกระดุมกันทางนู้นเป็นที่ทรายนะ
ไม่กี่วันก็ตัดแล้วเนี่ย
ใช่
เมื่อเมื่อเมื่อวานผมคุยกับลูกค้าที่นพิตำนครนครนครศรี
ไปดูไอ้นี่ไหม ไปดูมูลตังคิงไหมสอนมีลูกไหม
นะ ที่ที่นั่น
สวนอะไรของเขา
ของผม
ของเองไหม
หมอน
ติดเลยนะติดเพิ่งจะติดไม่มีมีกี่ต้นแต่ว่า
เยอะไหม ของยุทธเอง อ๋อแปลงนี้หรือที่นู่น
มัน ที่นี่เพิ่งสอนมีลูก
ผมนึกว่าของอาจารย์อาจารย์สูงอ่ะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะข้างวัดคอเนี่ยเลยแต่หัวสะพานซ้ายมือเนี่ย
อ่ะ
อ่า
อ่าที่ที่ว่าผมพาน้องชายชายไปกับท่านไปแหละ
อ่าอ่า
อ่ะ
นั่นแหละ แต่ปีนี้เขาได้เยอะนะปีนี้เขารู้สึกได้เยอะ
แต่ แต่ ปีแล้วทุเรียนก็ไม่ค่อยสวย
อ่า
ปีแล้วก็ไม่
แต่
แค่แปลงนู้นก็ปล่อยเด็กทำนะ
เหรอ
เขาไม่ได้ทำเองแล้วเขามาอยู่นี่แล้ว
แต่ แต่ปีนี้
อ๋อจานหมงนะ
ใช่
ปีนี้คนไม่
อ๋อ
มันซื้อ
ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยติดกันเยอะเลย
ใช่มันทำยาก
มัน
เออวันนั้นผม
ปีนี้มันทำ
ทำยาก
ไปทั้งขุงไปดูทุเรียนไม่ติดก็เยอะนะต้นใหญ่ๆอ่ะผมยังโหถือว่าเราได้โชคดีแล้วเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ อืมอย่างนี้ถือว่าดีนะยุทธ
ปี ดี
ได้
อืม
ดีดี
ดีเลยแหละ
อืม
อ่า
แต่งให้ดีพยายามทำให้ดี
ครับ
เรื่องน้ำ
ครับ
ทุเรียนเนี่ยน้ำเป็นหนึ่งนะ
น้ำ น้ำน้ำ
ครับ
น้ำใจหลักเลย
สำคัญที่สุดเลย
ใช่ครับ
คือน้ำนะ
<laughs> พลาดไม่ได้เลย
ไม่ตอน ตอนเนี้ยผมให้ไปทีแรกผมไปให้พลาดผมไม่รู้ว่าตอนนั้นไปให้ชั่วโมง
ไม่ใช่พลาด คือบ่อเราอ่ะเดี๋ยวช่วงมันสร้างเนื้อ
แล้วร่วง ไม่ พอมีครับน้ำน้ำน้ำมีตลอด
สร้างเม็ดสร้างเนื้อเออคันยังไงลูกนู้นไง
อ่า
แล้วก็ท่อน้ำดิบแต่อย่ายังไงอย่าให้ขาดน้ำแล้วกัน
ใช่ ไม่ขาดนะ
ไอตอนลูกประมาณสัก อ่าไข่ห่าน ไอ้ไข่แม่มันมันโตกว่าแล้วคือสร้างสร้างเม็ด
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นสร้างเนื้อ สร้างมันต้องเจ็ดแปดขีดไปหาโลเพราะหมอนนี่มันจะไปสี่โล
อืม
กิโลใช่
ห้าโล
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
ครับถ้าสามโลขึ้นไปอ่ะช่วงนั้นเริ่มระวังครับ
แล้วอย่างนี้พี่
ระวัง
อ่า
พี่โรจน์อาจารย์เอาไว้ได้สักประมาณเท่าไหร่ต้นอย่างเงี้ย
โอ้ย
สี่สิบได้ไหม
ได้ แต่ต้องเราดูน้ำให้ดีๆนะ
ต้องดูน้ำให้ดีด้วยถ้าสี่สิบดูน้ำดีอย่างหนึ่ง
<laughs> ต้องน้ำให้ดี
ครับ
แล้วก็เรื่องโรคเข้า
ครับ
ใบแล้วบังคับน้ำอย่าให้ใบอ่อนออก
ใช่ อ่าอ่า
ถ้าใบอ่อนออกปั๊บร่วงเลยนะหมอเนี่ยเหมือนกระดุมนะถ้า
ใช่
อ่า
กระดุมเนี่ยมาไงก็ได้แต่
อ่า
ไล่ไปเลย
ลูกเขาจะเล็กหน่อย
อ่า
ถ้าใบอ่อนออกไงไม่มี
อ่า
อ่า
ร่วง
อ๋อครับ
อ่าแต่ถ้าหมอนี่อย่าพยายามรักษาใบตัวนี้ไว้
อ่าได้ได้ครับได้ครับพี่โรจน์
อ่า อย่าอย่าอย่าให้ออกใบอ่อนเขาคุมอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมถามผู้เชี่ยวชาญหน่อย
ไม่เชี่ยวชาญหรอกครับ
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยไอ้เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างงี้ต้องถ้าคู่ออกอย่างเงี้ยเอาออกไหมเอาออกลูกหนึ่งไหม
ออกใช่ออกลูกเดิม
ออกลูกหนึ่งนะ
เขาเขาเออออกลูกหนึ่งเราเราเลือกที่เวลาใช่ไม่สวย
อันนี้นะคือไม่สวยคือ
แต่เวลาจะออกก็ก็พยายามดูตูดนี่ฮะทรงหางแย้เขาจะตรงลูกจะทรงสวยห้าภูหกภูแต่ถ้าเป็นตัวนี้ถ้าหางแย้งงอๆแบบนี้
ไม่สวย
คือปัดทิ้งไปเลย
อ่า เอาไปเลยอย่างอย่างนี้
ใช่คีบคีบคีบทิ้งเลยผมผมจะโพสให้ประจำอ่า
อย่างนี้ เอาเอาเอาคีบยังไง
แล้วก็ คีบคีบคีบไล่อย่างนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราดูทรงต้องดูแบบนี้
ไอ้อย่างนี้เหมือนลูกดิ่ง
ใช่ใช่เราต้องดูแบบนี้ แล้วตัวนี้ถ้าเราจะแต่งก็ถ้ามันเต็มนะเราก็อย่าไปไว้มัน ปึ๊ดไปเลย
อ่า
อ่าแต่งเลยเนี่ยเนี่ยปึ๊ดเลยครับแบบเอาตัวนี้ก็ไม่ต้องไว้สวยใช่แต่งและขาดได้ให้ยุทธเนี่ยคือ
ลองเลยเอาเลย แต่งได้แล้วเนี่ยพี่แต่งขาดได้แล้ว เนี่ยขาดได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของฟรีนะ เออ
เอาเลยพี่โรดพี่โรดเอาที่
ไม่ไม่ไม่เรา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 คุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ยุทธก็เลือกแต่งเอง แ
ได้ได้ได้
นะ
ต่หมอนจะแต่งทีเดียวเน้นตามหมากเราไม่ได้นะ
ไม่ได้
อืม
คือใบ ใบกับอากาศไงเดี๋ยวเกิดมันมาปั๊บน้อยปั๊บมากอ่ะมันก็ร่วงน้อยปั๊บก็ไปอีกครับพี่
เออ เออ
อ๋อ
นี่อย่างน้อยต้องแบบเนี้ยครับ แล้วจะสวยคือว่า
ได้
สี่ลูก
งวงลูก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 พอ
ได้
โตเร็ว
แล้วใช่ตัวเร็วอย่างหนึ่งแล้วเขาจะไม่เบียดกันและการรักษาคือไว้ตำแหน่งคืบหนึ่งศอกหนึ่ง
อืม
อืม
ถ้าติดติดพอโตปั๊บหนามเขาจะชนกันหนอนก็จะเข้าไป
อืมอืม
เออเออใช่
อยู่ฟักไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า ต้องดูแบบนั้นด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยพี่โร
<laughs> แล้วอันเนี้ย
เราดูดูเขาใช่
ดที่แนะนำผมมือใหม่
อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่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 ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัดสินใจเลย
เอาออกไปเลยออกไปเลย
เอ
อย่าไปสนใจมัน
เออ
อ
อ่าแล้วการไว้ลูก
เออ
แถวบ้านบางบางคนเขาก็ไว้แบบกิ่งนู้นนะ
อ่ะ
อ่า
บางคนก็ไว้กิ่งใหญ่คือ
อ่า
ใช่
กิ่งใหญ่ใกล้ๆโคนนี่ การลมเขาไม่แฝงไม่มากเสียหายน้อย
อืม
ถ้าไว้ตรงนู้นมันจะโตเร็วเพราะอาหารปรุงปั๊บเข้าเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ลมลมลมมันจะแกว่งโอกาส
อ่าแล้วลมมันจะแกว่ง
โอกาสต้นโค่นมีเยอะ
ตอนนี้ผมซื้อไม้ไผ่ต้นละร้อยสั่งทิ้งร้อยสามสิบต้น
สั่งที่ปาจีนดูสิ
อ๋อ
ไม่อะแถวบ้านเราเนี่ยเขามีเด็กเอามาส่งมี
อ๋อพอมีพอมี
อ๋อ
ไม้ไผ่จังหวัดตราดนี่แหละเอาไปส่งจันทร์ส่งขุงเพราะ
อ๋อ
อืม
ไม่พอทางนู้นไม่พอ
ไปพกไอ้นั่นเนี่ยอ่าเราลองแต่งอันนี้ให้ดูที่เนี่ยมันเยอะๆเนี่ยอ่ะ
เนี่ย ไปยุทธว่างปั๊บอะไปยุทธก็มาเล่นแบบ
เนี่ย
ได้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 ครับได้
นี้เลย ยุทธเล่นเลยแล้วแล้วคือตัวนี้มันจะเป็นตัวดึงอาหารเขาด้วยไงเล็กๆงอๆใช่ไหม
ได้ครับ อ๋อได้ครับได้
อ่ามันจะแย่งอาหารเขา
ได้ครับได้ครับ
เราเราเนี่ยอย่างเงี้ยสวย
นี่อ่ะฮะ
อันนี้ออกไปเลย
ได้ครับ ครับ
อันนี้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 งองอนไว้ดึงก่อน
ไว้ดึงก่อน ไว้
อ่า
อ่าเราดูเนี่ยตัวเนี้ยตัวเกะกะเวลาเราฉีดยาหรือ
ดึงก่อน
อ่าอ่า
ตัวแมลงอาศัย
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าได้
ปึ๊ดไปเลยเราเห็นมันเบี้ยวมันเบี้ยวมันจะคือจะแฟบภูสี่ภูเม็ดจะเป็นกระดุมอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
อย่างนี้ไม่คือไม่ได้เลย
อย่างเงี้ย
ไม่
อืม
อ่าอย่างนี้
สวยเลยแหละ
ไอ้ฟูอย่างนี้มันจะไม่ไม่สวย
แล้วอันนี้ก็เราดูไล่แขนงถ้าฉีดยาอย่างหนึ่งแล้วไว้เยอะ
อืมอืม อืม
อ่า
เขาก็มาดึงน้ำเลี้ยงลูกของเราจะร่วงใช่ปะล่ะมันเป็นอย่างนั้นนะพี่ยุทธนะ
อ๋ออ่าครับครับ
อ่าเนี่ย
กลไกเขานี่หลายอย่างนะ
ขอบคุณมากครับพี่โรจน์ที่มาให้คำแนะนำ
จริงเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาอย่างเงี้ย
มันไม่มีผมก็เลยไว้ให้ถ้าจริงๆถ้ามันมีเราก็ขีดทิ้ง
อืม
อ๋อ
ไป
อืม
อย่างนี้มันงออยู่แล้วแต่ว่ามันไม่มีตรงนี้
มันงอนครับพี่ มันตำแหน่ง
ตรง
เราจำเป็น
อ่า
อืม
โอเค
เออคือแค่ว่าจำเป็นแต่ถ้า
เลี้ยง เลี้ยงไว้ก่อน
อืม
อย่างนี้นี่
อืมอืม
เออ
อ่าเราเลี้ยงไว้
เออ
การการหลุดการล่วงกันอะไรไปก่อนพอมันโตปั๊บเดี๋ยวเราคีบทิ้งทีหลัง
อันนู้นเป็นพวงแบบนี้
เออ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเอาลูกใหญ่เลือกไว้แค่สองลูกไม่เกินสามลูกนอกนั้นตัดทิ้งไป
เออ เออ
เขาเขาเอากันอย่างนั้นแหละ
อ่า อย่างนี้คือยังยังไม่ขาดนะอย่างนี้ยังไม่ขาดนะเนี่ย
ยาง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 ไอ้อย่างนั้นไม่ขาดพี่อันนั้นก็เลี้ยงไว้แต่งอีกแต่อย่างนั้นก็ยังไม่ขาดมันโดกเกินแล้วบางครั้งน่ะ
นะ ใช่
มันแย่งอาหารกันจริงป่ะพี่อ่าถ้าเราไปแต่งหาง
เนี่ยผม
เป็นราวอย่างนั้นอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันร่วงเนี่ย
ผมก็ใช้ตัวนี้เนี่ยเนี่ย
อ่า
ก็เห็นผลดีนะแต่ว่าลองใช้มาตั้งแต่เป็นดอกอะนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยประยุทธ์
เป็นดอกไง
ครับ
เออ
ลองดูนะครับ
ดีนะ
ไม่คือแต่งก็เพราะช่างนะอ่า
ค่อยแต่งใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวได้ครับ
อ่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า
คนลังเขาไล่ไม่ว่า
อ่า
แล้วพี่โรจน์มาใครครับเนี่ยมาเจ๊เหรอ
มันก็ มาแม่บ้านนี่เขาออกไปซื้อของผมก็ห่อข้าวมาแล้วล่ะแต่นี่ว่าเขา
อ๋อ นะ
บาง
ออกไปดูของอีกหน่อย
บางคนเขารูดไว้อย่างเงี้ย
ฮะไม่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 ดีไม่สวยอะพี่มันไม่ใช่เลยอ่ะ
ไม่ดีไม่สวย มันไม่สวย
มันไม่มันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สูตรเขาไง
อ่า เออใช่
ถ้าไปแต่งอย่างนั้นเขาจะเหมือนคนมองคนเหมือนเขาทำไม่เป็นอ่ะ
อ่าใช่บางคนเขารูดไว้อย่างนี้
พูดกันง่ายๆเลย อ่า
อ่า
เนี่ยคือมันจำเป็น
อย่างเงี้ยดีนะ
สวยครับพี่อย่างนี้พอใช้ได้อย่างเงี้ยตัดทิ้งไปเลย
อ่าอย่างนี้เนาะ อ๋อหนึ่งเป็นคนไกลหน่อย
อย่างนี้อย่างนี้ถือ
มันแลโลกด้วยไงพี่ใช่ไหมล่ะ
อย่างนี้ถือว่าดกไหมอาจารย์เนี่ย
ฮะ
โดกพี่อย่างนี้
อย่างนี้ถือว่า
โอ้โห
ถือว่าโดกพี่
ดกเลย
โดกคือว่าโอเลยแหละโอเคเลย
โอ้เลยอ่ะ เนี่ย
เนี่ยพิยุทธเนี่ย
อย่างนี้ขึ้นมา
อ่า
เนี่ย
สวยอ่ะอย่างนี้สามลูก
แล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้สามลูกเราเราจะเลี้ยงก็ได้แต่ว่า
อ่ะ
อ่า
เราต้องการมันโตไหมเ
เอาเอาเอาออกไปลูกหนึ่งก็ได้
อ่า
อาออกสักลูกหนึ่ง
เออเออ
อ่า
แล้วพอนั่นพี่ก็หาเศษโฟมที่เราซื้อของมาจีม
วางไว้
อืม
คือเออไม่ให้ตัวมันเชื้อราไง
อืมได้ได้
แล้วแถวบ้านผมที่เขาทำกันก็จีมแบบนี้กันหนอนกันราอะไรแหละเนี่ย
นอน นอนข้าว
อืมได้ครับพี่โรจน์ขอบคุณ
อืม เนี่ย
นั่นอย่างนั้นเลย
มากๆเลยมือใหม่ครับผมเนี่ยได้อาจารย์
เดี๋ยวก็รู้แล้ว
อ่า
เราอยู่ด้วยกันนะเนาะ
ได้ครับเนี่ยครับอาจารย์
เออ
นี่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 
ใส่มีอะไรก็ ถามแกแหละ
ตัวนี้เพี้ยไฟใช่ไหม
อ่า
อ่าใช่ป่ะพี่ว่าใช่ไหมเนี่ยเพี้ย
อ่าเนี่ย
อ่า
ไฟมันเข้าฉีดไม่ทัน
ข้าวข้าว
อ่า
อ่ามันเป็นเพี้ยไฟนะ
อ่า
เพี้ยมันเข้า เนี่ย เพี้ยไฟเข้าแล้วก็จะกุดแบบนั้นแหละ
อ่า
โอ้ยเยอะแล้วของเหตุนี่แล้วพี่ก็
อ่า
โอ้
ถอนแต่งตรงนั้นไป
เยอะแล้ว
มาจริงๆเนี่ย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 ที่ผมบอกนี่เห็นหนอนไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะใช้เข้าคอพอเข้าคอบางทีมันก็ลงลูกเลยเหมือนจะเหมือนหนอนใต้นี่ไงพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อืม
เนี่ยเนี่ยหนอนมันกินนะหนอนมันแทกนะ
อืมอืม
นี่มันโดนยาไปมันหนี
อ๋อนี่นอนนอนนอนนี่หนี
ใช่ นั่นแหละมันหนีมันก็ทุบเข้าไงไปเลย
อ๋อ อ่าเราก็ต้องตัด
ที่ที่ผมบอกที่เอาออกคือทำไมออกหนอนก็จะเข้าอยู่แบบนี้แหละ
ให้มัน
อ่า
เขาเข้าเข้าเข้าอยู่
อ๋อเอาขั้วนี่ไง
เราก็ไม่รู้ใช่เข้าขั้วแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปเข้าลูก
อืม
เขาตัดทิ้งก็หมดเนี่ยเนี่ยพี่ดูเนี่ยมันเข้าเนี่ย
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
มันเป็นแบบนี้จะเป็นตะง่ามมันเป็นง่ามมันเป็นง่ามหนอนก็จะอาศัยอยู่
อ่า เราแทกได้ก็แทก อืม ใช่คีบไปเลย
เออ
ตัดสินใจลูกมัน
อ่า
เนี่ย
สวยอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เออเราเราคีบเพราะเราเยอะไงเรายังมีตัวเลือก
เรา มันยังมีหลายลูก
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่เนี่ย
นะ อย่างอย่างนี้เราตัดอย่างนี้โตเร็ว
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
พิยุทธเนี่ยเนี่ยผมไว้เจอเลือกนะเพราะนั้นพี่อันนั้นออกอันนี้โตอันนี้คือตัวพี่
อ่า ได้ได้
ใช่ไหมล่ะ
ได้
อืม
อ่าแล้วตัวนี้คดด้วยเบี้ยวเบี้ยวด้วยดู
อ่า
อ่าเอาเอาไว้
มันทรงไม่สวย
อ่า
ดึงก่อน
แต่เอาไว้ดึงก่อนถ้าเราไปเอาทีเดียวเดี๋ยวเกิดไม่ได้ตำแหน่งดังใจเราเขาหลุดไปเราก็หายเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออเออ
อ่าเราก็ต้องแต่งแบบนี้
เออโน่นปลายโน่นไอ้พวกที่จะชอบโตปลายเดี๋ยวนี้ก็โต
อาหารไงเขาปรุงเสร็จเขาก็ให้เราเลย
อ่า นี่
เนี่ยเขาจะดูดูแลสวย
อันนี้มือมือเซียนนะเนี่ยมือเซียนเลยมือเซียนเลย
ไม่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 เสียครับพี่
มือเตียนมือเตียนแล้วครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือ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 เราก็ทำตามแบบที่เขาสอนสอนมาเนาะ
ไม่
อ่า
แล้วเรามีพวกเราก็บอกพวกกันบอกกัน
ใช่คือ
อ่า
เราอ่ะ
อ่า
ไอไอผมก็ทำสวนเหมือนกันไอมันทำสวนเหมือนกันเราต้องหาความรู้ด้วยกันแล้วกัน
ครับผม ของ ใช่เขาเรียกประสบการณ์แลกกัน
ใช่
แล้วของพี่อยู่ไหนครับสวนพี่
มัน อ๋อผมอยู่โคราช
โคราชโอ้สุดยอดเลยนะโคราชนะไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่า นี่เราก็ต้องมาเรียนรู้เราเรามาเรียนรู้ด้วยกัน
ไม่เป็น ใช่จริงจริงจริง เราเป็นเรียนรู้และเราคือไม่หวง
คือ
ไม่
วิชาเราไปแผ่เผื่อแผ่
เราไม่ได้ไป
คือผมไม่
เผื่อกัน
สอนใคร
กล้าคืออยากจะให้อาจารย์มาเห็นว่ามันดกหรือไม่ดกแล้วก็จะแต่ง
น่าแหละ โอ้นี่
เออ
เออ
ใช่เนี่ยเนี่ยมัน
สวยแล้ว
คือ
คือที่เขายังไม่แต่งก็คืออยากให้ผมมาเห็น
เออดีแล้วดีแล้ว
เออ
ว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ไอตัว
ครับ
ครับ
ที่ผมเอานำมา
อ่า
เดี๋ยว
ให้เขาใช้เนี่ย
ได้ลองใช้ดูแล้วมันดี
มันมันขึ้นลูกมามันสวยแล้วมันมันติดดก
ครับ
อ่า
ดี
มันได้ผล เนาะ
กลัวมันดีมัน
อ่า
ครับ
ได้ผลผมเองว่า
ก็เลยว่าลองให้อาจารย์ดู
เนี่ยอย่าง
อืม
จะได้
นี้มันจะหนอน
ให้คนอื่นเขาดูด้วยว่า
แล้วก็ไม่แพงด้วยใช่ไหมล่ะ
ไม่แพงครับราราคาก็จับต้องได้แล้วก็ของตัวนี้มันนำเข้าด้วยครับ
อ่า ครับ
เราเราก็
พี่ยุทธ
อืม
ก็ใช้มาโดยตลอด
พี่ยุทธถามพี่ยุทธฉีดยาแบบนานไหมเนี่ยห่างหลายวันอะไรเงี้ยฉีดทีไงกี่วันอ่ะ
กี่วันกี่วันครั้ง
ทีแรกกับผมว่าสิบวัน
ห่างไป
ห่างไปใช่ไหม
ห่างไป
เจ็ดวันแปดวันจริงๆแถวบ้านผมเจ็ดวันห้าวัน
เจ็ดวันเนี่ย
อ๋อได้ครับได้
สี่วันแล้วดูแต่โลกดูแต่ของเราไงถ้าพี่ยุทธสิบวันเนี่ยห่างไปเดือน
อ๋อ
ห่าง
สามสิบวันพี่ยุทธล่อสิบห่าง
ห่างไปใช่ไหม
ปุ๋ยยาบางทีก็ยังไม่ถึงเลย
ได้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 
บางคนบางบางคนห้าวันอีกซ้ำ
ใช่พี่ ไอ้แต่ว่าห่างเออห้าวันสี่วันบางคนห้าวันถูกแต่ว่าเราจะดูของเราด้วยไง
อืม
ใช่
บางครั้งของเราไม่เสียเราไปฉีดมันก็เสียยาเราใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
อืมแต่ว่าถ้าอย่างนี้ต้องต้องเจ็ดแล้วไม่เกินเจ็ดไม่
อ่าเราก็ดูของ เวียนสวนบ่อยๆอยู่ใกล้อย่างเงี้ยใช่
ได้ขอบคุณ
เกินเจ็ด
ครับใช่ครับครับผม
มากวิโรจน์โอ้โหเนี่ยอาจารย์ผมเนี่ย
รู้นี่เป็นปั้นๆ